ครับวันนี้กับเพื่อนสมาชิกอีกหนึ่งท่านครับ ACV 40 ครับ
ถนนหมดนะครับ
2.4 <laughs> ก็น้องเขา
ไม่บอก
ดูจากในเพจปุ๊บก็สนใจครับนัดกันทันด่วนเลย นี่ น้องเดินทางมาจากโคราชเลยครับ ก็สนใจครับ อยากทำ 2.4 ให้ ไล่ปี๊ดป๊าดกับรถเล็กได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่น้องเดินทางมาจากไหนเลยนะครับ
โคราชครับ
โคราชเลยครับ
คุย10 นาที ถ้านอนดึกเดี๋ยวผมไปครับ
<laughs> เป็นไงบ้างครับหลังทำไฟล์เต็มระบบของ Wonder Remap แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
ดี ดีครับพี่ดีต้นดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าไฟล์นี้เป็นเน้นไฟล์ประหยัด แล้วก็ได้อัตราเร่งที่ดีด้วย อาจจะยังไม่ได้แบบซิ่งปี๊ดป๊าดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแพง
ใช่ครับ
ก็เน้นเป็นประหยัดแต่ได้กำลัง รถเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยครับ พฤติกรรมเปลี่ยนไปไหมครับการใช้คันเร่ง การ
มันใช่คันเร่งมันดีขึ้นนะครับพี่
ดีขึ้นนะครับ
ใช่ เดี๋ยวก็ขากลับโคราชก็ต้องลองครับ
ครับก็ต้องฝากด้วยครับว่าช่วยจับด้วยเรื่องอัตราการบริโภคด้วยว่าเป็นยังไงบ้างขับรถในโหมดปกติ แล้วก็ ถ้าได้เหยียบแล้วการกินน้ำมันเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับ อัตราเร่งดีกว่าเดิมเลยใช่ไหมครับ
ดีเลยครับ
เมื่อกี้เห็นเพิ่มน้ำหนักเท้าไปนิดนึงนี่รถตอบสนองเลย
ใช่
นะครับ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ไว้ใจ Wonder Remap เพราะว่าน้องเขาบอกที่โคราชก็มีต้องหลายเจ้าผมไม่เลือกทำ
ใช่ต้องมานี่ครับ
<laughs> ต้องมาที่ Wonder เลยครับ
ต้อง ครับต้องหาหมอให้ถูก
<laughs> น้องบอกไม่รู้แหละผมเห็น พี่ทำ Camry ล้วนๆเลย
ใช่ครับ
แต่จริงผมก็จูนทั้งหมดนะครับดีเซล เบนซินได้ทั้งหมดแต่ว่า ส่วนใหญ่คนเขาก็ไว้ใจ ตระกูลโตโยต้าซะส่วนใหญ่ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับอุตส่าห์เดินทางมาเลย ครับขอบคุณครับ